สวัสดีครับ มาอยู่กันที่สนามประชาที่เจ็ดเก้าครับวันนี้ครับ ต้อนรับการมาเยือนของค่ายพุทธบูชาครับ ฝั่งนี้นะครับพี่ป้างกับน้องเนสนะครับ ฝั่งนู้นเป็นพี่โรจน์นะครับพี่จอยแล้วก็
เล่นแบบว่า ออกมาไหนก็ได้แต่เราได้ แล้วนู่นเล่นนั่นเลย
เป็นฝั่งนู้นยืนสามคนนะครับเป็นเหลี่ยมฝั่งนี้ต่อให้สามสองนะครับ วันนี้ต้อนรับการมาเยือนค่ายพุทธบูชาครับสนามเจ็ดเก้านะครับวันนี้ครับน้องเนสเนสโอ้โหเอาละครับแต้มตอนนี้นะครับสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับสูสีนะครับเป็นช่วงท้ายเกมนะครับ นี่ครับค่ายพุทธบูชานะครับมาเยือนสนามเจ็ดเก้านะครับวันนี้ครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับ พี่ป้างเสริมครับ ครับพี่โรดเปิด พี่จอยชงขึ้นมาครับล้นเอานะครับตามเล่นได้ครับตรงนี้ครับ แต้มตอนนี้สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับนี่ครับป๋าเตี้ยนะครับเดินหาเหลี่ยมนะครับป๋าเตี้ยเสื้อสีเขียวนะครับ นี่ครับ วันนี้น่าจะมีหลายคู่นะครับ มีนักกีฬาหลายๆค่ายเข้ามาครับวันนี้ครับ ครับเนตเปิดครับพี่ป้างชงขึ้นไปครับ โอ้โห ล้นข้ามไปแต่ว่าตามเล่นได้ครับ นี่ครับ
ไหนไปทำไมไม่เปลี่ยนชุดมา
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับ พี่ป้างเสิร์ฟ ครับยกขึ้นมาครับเต็มรอบครับไม่ได้รับแล้วครับตรงนี้ครับ เตะหนักมากครับ
ก็รอเจ้าบอกมา
นี่ครับบรรยากาศสนามประชาอุทิศเจ็ดเก้านะครับวันนี้ต้อนรับทีมเยือนครับสนามพุทธบูชาครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับ ครับ ครับยกขึ้นไปเน็ตยังไง โอ้โหห่างกันลูกนี้ครับ พี่ป้างยกห่างกันลูกนี้ครับแต่ว่ายังแก้ไขได้ดีครับน้องเนทครับ
ได้แน่ใช่แน่
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับวันนี้ สนามประชาอุทิศเจ็ดเก้านะครับเปิดต้อนรับทีมเยือนครับสนามพุทธบูชาครับ สนามอยู่ใกล้กันนะครับพุทธบูชากับสนามเจ็ดเก้าก็ไม่ห่างกันมากครับ เอาละครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับ ออครับตรงนี้ครับพี่ป้างเสกบอครับตรงนี้ครับ นี่ครับซุปเปอร์โดก็อยู่ครับวันนี้ครับ ซุปเปอร์โดก็มาครับวันนี้ครับ
ระวังตะกร้อนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับอยู่กันที่เพจตะกร้อไฮไลท์นะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับ เนตเปิด พี่ป้างยกไปครับเอ้าล้นโอ้ย ฝั่งนู้นครับ เกี่ยวไม่ได้ครับลูกนี้ครับ คิดว่าน้องเนสจะถึงครับไม่ถึงครับลูกนี้ครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับ โอ้ยเสิร์ฟลงเส้นแล้วครับตรงนี้ครับเนสครับเสิร์ฟไล่เส้นครับ โอ้โห สิบสองต่อสิบเอ็ดครับแต้มเดียวเกมครับตอนนี้ครับ เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ครับ
เกมเหรอ
นี่ครับบรรยากาศนะครับ
ตัวเป็นเดียวเกมเหรอ เจ็ดสิบสาม ฮะ เจ็ดสิบสาม
เอาละครับแต้มเดียวเกมครับ
ตัวห้าสอง
สิบสองต่อสิบเอ็ด เน็ตเสิร์ฟ ไปโรดเปิด เอา โอ้โหเตะเต็มรอบครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองครับ วันอาทิตย์นี้มี วันอาทิตย์ก็วันอาทิตย์ก็เตะที่สนามแปดเอ็ดนะครับวันอาทิตย์ครับ เอาครับเปิดยกขึ้นมาเอ้ายกต่ำพี่ป้างโอ้ยพี่ป้างยกต่ำน้องเนตแก้ข้ามดีครับตรงนี้ครับ โอ้โห ยกต่ำมากครับแต่ว่าน้องเนตครับ
ผมมากเลย
นี่ครับน้องเนตครับ เอาละครับแต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อสิบเอ็ดครับสูสีมากครับเหลี่ยมนี้ครับ
สามรองสองร้อย
สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ เปิด ยกขึ้นมาครับ เอาละครับยังอยู่ครับไม่ยอมไม่ง่ายครับฝั่งทีมเจ้าบ้านครับ
มันเห็นอยู่แล้วตรงนี้แต่ป้า
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดหนึ่งไลค์กดแชร์นะครับเอาละครับแต้มตอนนี้นะครับสิบเอ็ดต่อสิบสองครับ สิบเอ็ดต่อสิบสอง เนตเปิดพี่ป้างชงขึ้นไปครับ โอ้โห
ยก ยก
พี่พี่ป้างยกดีบล็อกครับลูกนี้ครับยกดีบล็อกครับ เออต้องยกดีบล็อกครับลูกนี้ครับ โอ้
ตายตายตัวยก
ครับแต้มเดียวเกมครับฝั่งนี้ครับต้องการอีกหนึ่งแต้มครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฝั่งเจ้าบ้านก็ต้องล็อกร้อยครับ
เดี๋ยวไปหัวแล้วเกี่ยวลุงนึง
เอาละครับสืบไปไหนครับลูกนี้ครับ
โอ้แต่ก็
น้องเนตครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดแต้มเดียวเกมครับ
มาขอแต้มหนึ่ง
เอาละครับสืบไปไหนครับ
ขอแต้มหนึ่งได้ยินไหม เขาบอกว่าขอแต้มหนึ่ง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เอาละครับ
ไม่ต้องรอหรอก
สิบสองต่อสิบเอ็ดแต้มเดียวเกมเสือไปไหนเสิร์ฟยอดพี่จอยเปิดยกขึ้นมาก็ไม่น่ารอดนะครับลูกนี้เรียบร้อยดีครับ โอ้โหเอาละครับแต้มสุดท้ายไม่วัดครับนี่นะครับซุปเปอร์โดมาเป็น โค้ชครับ
คุณจะไปหลอกเหมือนตะแป๊กได้ไงเนี่ยมองมาอย่างนี้อย่างนี้เหรอ
นี่นะครับซุปเปอร์โดครับมาเป็นโค้ชครับวันนี้ครับ
ค่ายนี่บอกโคตรยากเลยค่ายนี่ โคตรยากเลยครับ ครับแม่ผมก็บอกให้นี่ไง
โดนี่ค่ายอะไรวะ
ค่ายตะป้างไม่รู้ค่ายอะไร กินกาแฟ กินกา
เอาละครับสิบสองเท่าครับ เอาละครับสิบสองเท่าแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้โห ปาใส่เน็ตครับลูกนี้ครับไม่น่าพลาดครับลูกนี้ครับ ถือว่ายกสวยนะครับ เอาละครับชิงดำแล้วครับตอนนี้ครับ ฝั่งเจ้าบ้านตามตีเสมอได้นะครับสิบสองต่อสิบสองครับ เอาละครับแต้มเดียวเกมครับ เอาละครับตีเสมอได้สำเร็จครับสิบสองต่อสิบสองครับ ชิงดำแล้วครับตอนนี้ครับ
เบอร์เสิร์ฟเบอร์เสิร์ฟ
นี่ครับ นักกีฬาท่านใดว่างก็มาอ่านเหลี่ยมซ้อมได้นะครับสนามประชาอุทิศเจ็ดเก้านะครับ วันนี้ต้อนรับการมาเยือนของค่ายพุทธบูชาครับ
อยู่ไม่ดีเบอร์เสิร์ฟ
เอาละครับ
เบอร์เสิร์ฟสามร้อย
แต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อสิบสองครับชิงดำแล้วครับ
ว่าพิงเน็ตแน่พุทธ
เสือไปในตรงนี้เอาเนตเปิดพี่ป้างยกยังไง โอ้ถือว่าสวยครับตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับยังล็อกอยู่ครับฝั่งนี้ครับ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
เอาละครับพี่ป้างเสิร์ฟครับ
นี่แม่เนี่ยเมื่อกี้แม่เนี่ยเนี่ยสี่นั่นเขาแปลไปคนเมื่อกี้ที่ เชื่อไม่ได้ยิง
เอาละครับซุปเปอร์โดมาเป็นโค้ชครับ
โดโดโดเบอร์นี่ครับโดวัดแม่งแล้วโด
เอาครับแต้มเดียวกันครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงห้าสี่ลัง
เอาพี่ป้างเสิร์ฟครับสิบสองต่อสิบสองครับ
สองร้อยพอออกตัว
พี่จอยเปิด ยกขึ้นมาครับเรียบร้อยดีครับลูกนี้ยกมาอย่างนี้ครับ โอ้โหครับ
ที่จะเสิร์ฟไปหาปลาพี่โรดพี่โรดอะไรจะเสิร์ฟหาอะไร
แล้วตะป้างแกเสียผู้ดีเองว่ะ
ออกยากชิบหาย
เอาละครับแต้มเดียวเกมครับจอกฝั่งไหนครับชิงดำแล้วครับ
เบอร์โนดเบอร์โนดเบอร์โนดเอา
นี่ครับ
เบอร์โนดเบอร์โนดสองตัวแล้วกู
อะไรเสียบมาแล้วก็ปาดหาย
สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้น่าจะมีหลายคู่นะครับ สิบสองต่อสิบสองครับ โอ้ยติดขอบเน้นพลิกข้ามมาครับลูกนี้ครับ
โอ้ยเบอร์เสิร์ฟเบอร์เสิร์ฟ ตัวแล้วผม เที่ยวอยู่ฝั่งไหน
เอาครับสิบสองต่อสิบสองครับจะออกฝั่งไหนครับตะกร้อครับ
โอ้ยที่มาเล่นเยอะ โอ้ย โอเค
เอาครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับอยู่กันที่เพจตะกร้อไฮไลท์นะครับ ไลฟ์สดเสร็จก็จะไปตัดต่อลง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฮไลท์นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องตะกร้อไฮไลท์นะครับ
ต่อเขา
ย้อนเนี่ยย้อนมาก
เอาละครับ
ผมจะแบ่งให้ฟังคุกกัน
ลูกสุดท้ายพี่ป้างเสียไปไหนครับแต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อสิบสองครับ เสียไปไหนครับลูกนี้ครับ เอาพี่จอยเปิด ยกขึ้นมาครับไม่น่ารอดแล้วครับลูกนี้เรียบร้อยดีครับเอาละครับ ฝั่งเจ้าบ้านยังล็อกอยู่ครับ เอาละครับ
เบอร์เสิร์ฟเบอร์เสิร์ฟ
ตอนนี้ชิงดำแล้วครับ
เอาไปนะเอาเดี๋ยวไปกินเอาตรงนี้
นี่ครับสนามประชาอุทิศเจ็ดเก้านะครับวันนี้ครับต้อนรับการมาเยือนของค่ายพุทธบูชาครับ
ใส่ไม่เสิร์ฟ เฮ้ยบอสเสิร์ฟบอสเสิร์ฟเฮ้ยบอสเสิร์ฟสามร้อยเอาเร็ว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 
เอาละครับสิบสองต่อสิบสองครับ
ปวดหัวจะหายแล้วบอกเยอะเหลือเกิน
สามร้อย
เอาครับเอาละครับลงครับตรงนี้ครับลงครับตรงนี้ครับ โอ้โหลงสามเหลี่ยมเลยครับตรงนี้ครับ โอ้โหลงสามเหลี่ยมตรงนี้เป็นแล้วว่าฝั่งเจ้าบ้านชนะไปนะครับ ด้วยสกอร์นะครับสิบสามต่อสิบสองนะครับโอ้เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ครับ ลงสามเหลี่ยมเลยครับลูกนี้ครับนี่ครับ ก็ ติดตามได้ครับเดี๋ยวจะมีอีกหลายคู่นะครับวันนี้ครับน่าจะมีอีกหลายคู่นะครับ
ดีแล้วเนาะ
นี่นะครับไลฟ์สดเสร็จก็จะไปตัดต่อลง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฮไลท์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับอยู่ในคลิปช่องก็จะมีคลิปนักตะกร้อเดินสายมากมายนะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับ ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดคู่ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ